ครั้งนี้ยังไม่ให้อภัย ขอดูพฤติกรรมก่อนหลังจากนี้ แล้วก็ บอกไปแล้วว่าเมื่อรักเจ้านวลแล้วก็ต้องรักเจ้าบูจะรักแบบไหนก็ได้ลูก แต่ขอให้รักเขาให้มากๆ ทุกคนบางทีดูในข่าวแล้วก็บอกว่าทำไมเป็นแค่พ่อบุญธรรมไปยุ่งอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆผมไม่ได้อยากยุ่งนะ แต่บลูอ่ะผมเป็นคนรับเข้ามาเองอยู่ในคณะนั่นแหละก็ทำงานอยู่ในคณะส่วนเรื่องส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ไปรับรู้อะไร รู้อีกทีมันจะบูท้องแล้ว ทุกครั้งเวลามีปัญหาพ่อจะรู้
อ๋อ
แต่ครั้งนี้ไม่รู้รายละเอียดใดๆอยู่ๆไอ้บูโพสต์เลย ว่าจะเอาหลานจะขอไปใช้ชีวิตคนเดียวอะไรเงี้ยซึ่งตกใจ หลังจากเกิดเรื่องแล้วได้คุยแล้ว รับปากว่าจะไม่เอาหลานหนีจากปู่แต่ว่าเรื่องการบริหารการจัดการเรื่องความรัก ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เขาได้กันครั้งแรก ก็ยังบอกเหมือนเดิมว่าแล้วแต่ลูก
อ่ะเป็นไงบ้างพ่อกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
เรื่องอะไรบ้างลูก
เห็นว่า
เรื่องลูกเราเลย
ลูกมาขอขมาแต่ว่า
มองกลางเลยพ่อมองกลางมองกลางช่องไทยรัฐครับผม
ก็ คือจริงๆอ่ะ ต้องบอกว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นหลายๆ ครั้งอันนี้มันไม่ใช่ครั้งแรก
อืม
มันเกิดขึ้นมาหลายๆ ครั้งแล้วแต่เพียงแต่ว่า เราไม่ค่อยได้พูดออกสื่อ แต่ว่าครั้งนี้มันไม่รู้จะทำยังไงมันหายตัวมันหายหัวไปเลยก็จะต้องออกมา
มันสุด
พูดออกสื่อแล้วสิ่งที่กลัวที่สุดคือ กลัวลูกสะใภ้พาหลานหนี
อ๋อ
คือกลัวก็จะ พาเจ้านวลออกจากบ้านแล้วไปอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งเราก็ไม่ค่อยมีเวลากับหลานมากอยู่แล้วแล้วก็อันนั้นคือสิ่งที่กลัวก็เลยรีบออกมา
ไลท์
ไลฟ์เพื่อ เพราะว่าตอนนั้นเรื่องมันเริ่มไปใหญ่แล้ว แล้วก็คนก็ไม่เข้าใจโทษลูกโทษ
พูดต่อเลยพ่อ
ขอโทษ
ต่อเลยต่อเลยครับ
ก็เลยทำให้ออกมาไลฟ์
ค่ะ
พอมาไลฟ์เสร็จปุ๊บไอ้เจ้าแน็กเขาก็เห็นอยู่แต่มันก็ต้องดูอยู่แล้วแหละ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งทุกครั้งที่มีปัญหา ครั้งนี้ยังไม่ให้อภัย
ทำไมอ่ะพ่อ
ขอดูพฤติกรรมก่อนหลังจากนี้ แล้วก็ บอกไปแล้วว่า พ่ออยากจะกระซิบเบาๆว่า ไอ้เจ้าบลูอ่ะมันเป็นเด็ก ไม่มีใคร พ่อเขาก็ไม่มี แม่มีก็เหมือนไม่มี เหมือนตัวคนเดียวอ่ะเพราะนั้นต้องรักเมื่อรักเจ้านวลแล้วก็ต้องรักเจ้าบูจะรักแบบไหนก็ได้ลูกแต่ขอให้รักเขาให้มากๆ
ครับ
พ่อย้อนกลับไปความสัมพันธ์ของคู่นี้มันค่อนข้างที่จะระหองระแหงกันตั้งแต่เริ่มรักกัน
ไม่จริงๆไม่นะ แต่ว่าไอ้เรื่องละเอียดอ่อนข้างในอ่ะเราไม่รู้ แต่ดูเรื่องสารตั้งต้นก่อนทุกคนบางทีดูในข่าวแล้วก็บอกว่าทำไมเป็นแค่พ่อบุญธรรมไปยุ่งอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆผมไม่ได้อยากยุ่งนะ แต่บลูอ่ะผมเป็นคนรับเข้ามาเอง
อืม
อยู่ในคณะคือคณะสองเทพบุตรสุธิรักษ์ผมเป็นคนตั้งนะทุกคน คนที่เพิ่งไม่เคยเข้ามาใหม่มา
อืม
ผมเป็นคนตั้งคณะนี้ ผมเป็นคนทำลิเกคณะนี้ทั้งหมดแล้วเจ้าบลูเนี่ยผมเป็นคนรับเข้ามาตอนนี้เขามีปัญหา แล้วก็รับเข้ามาอยู่ในคณะแล้วก็
อืม
นั่นแหละก็ทำงานอยู่ในคณะส่วนเรื่องส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ไปรับรู้อะไรรู้อีกทีมันจะบูท้องแล้ว
ก็คือก่อนหน้านี้พ่อให้เขาเคลียร์ปัญหาเรื่องกันเองก่อนใช่ไหมแต่ว่าครั้งเนี้ยมันถึงที่สุดแล้วพ่อถึงต้องออกมา
ทุกครั้งเวลามีปัญหาพ่อจะรู้
อ๋อ
แต่ครั้งนี้ไม่รู้รายละเอียดใดๆอยู่ๆไอ้บูโพสต์เลย
อ๋อ
ว่าจะเอาหลานจะขอไปใช้ชีวิตคนเดียวอะไรเงี้ยซึ่งตกใจ
ออกจาก ออกจาก
อ้าวเกิดอะไรขึ้นโทรหาไอ้แน็กไอ้แน็กก็ไม่รับสายไอ้แน็กก็ไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นั่นคือสาเหตุของมันจริงๆ
ครับทุกครั้งที่พ่อรู้นี่มีใครมาบอกพ่อครับเนาะแบบว่าหรือว่า
กับเรื่องราวของเขาทั้งคู่ครับว่าแบบความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงตั้งแต่
ไม่ครั้งนี้ไม่รู้
ก่อนหน้านี้ครับผมที่
อ๋อก่อนหน้านี้ก็จะไอ้แน็กมั่งไอ้บูมั่งจะบอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเขามาปรึกษาพ่ออะไร
ใช่ใช่ใช่เวลามีปัญหาก็ปรึกษา
แล้วพ่อแนะนำ แนะนำวิธีการใช้ชีวิตคู่ยังไงครับผม
เรื่องการใช้ชีวิตคู่ถามลูกได้เลยผมเป็นคนไม่เคยยุ่งกับลูกเลยเรื่องแบบนี้ มึงเลือกเอง มึงเลือกเองทั้งคู่ไม่มีใครเอาปืนไปจี้หัวมึงรักกันมึงรักมึงเลือกเองก็สุดแล้วแต่ถ้าปัญหามันหาทางออกไม่ได้ ก็ต้องมาหาทางออกร่วมกันโดยพ่อเป็นคนแนะนำว่าคนจะต้องเป็นแบบไหนยังไง
อืม อืม
ครับ
แต่ให้หันหน้าคุยกัน
ณตอนนี้เหมือนแน็กได้เมื่อคืนมั้งเอาพานมาให้แล้ว
อืม เขามางอเขามางอบู
ก็คือพ่อยังไงครับก็คืออย่างที่พ่อบอกว่าคือยังไม่ให้อภัย100%
เขาก็มากราบขออภัยแหละว่าที่ทำให้พ่อเสียใจว่า เขาเป็นคนที่ทำให้พ่อเสียใจมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเขาสำนึกแหละแต่
ครับ
ทุกครั้งอ่ะเป็นคนที่ให้อภัยลูกเลย
อืม
โอเคเริ่มต้นใหม่นะลูกอะไรเริ่มต้นใหม่วันนี้ก็บอกเขาตามตรงว่าพ่อยังไม่ให้อภัย พ่อไม่เชื่อในคำพูด
อืมอืม
ปฏิบัติให้กูดู
อืมอืม
เท่านั้นเองครับ
จริงๆตอนที่เขามาขออภัยถามไหมครับว่าทำไมอยู่ดีถึงเงียบหายไปแล้วถึง
ไม่ถาม
ไม่สอบถามอะไรเลย
เป็นคนไม่ถามอยู่แล้ว
อืม
แล้วไม่โดยนิสัยที่เราเป็นพ่อเลี้ยงบุญธรรมเขาเรารู้สึกว่าลูกเราเป็นคนไร้สไตล์นิสัยยังไงทำไมอยู่ดี
เขาเป็นคน introvert เยอะอ่ะเป็นคนแบบ
ๆอ่า
เป็นโลกส่วนตัวเขาสูงอ่ะเขาเป็นคนแบบนั้นแล้วมีปัญหาเรื่องเขาเป็นซึมเศร้าด้วยก่อนหน้านี้
อืม อืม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 
เรื่องการที่เขาไปมีปัญหาเรื่องชีวิตเขานี่แหละ
อ่า
อืม
ก็จนกระทั่งเอามาอยู่ใกล้ตัวอยู่พักหนึ่งจนเขาดีขึ้น
อ่า
เขาก็มีปัญหาหลายหลายอย่างในตัวเขาอ่ะครับ
อ่า
ณตอนนี้การจัดการยังไงบ้างครับก็คือบูอยู่บ้านพ่อเหรอครับหรือว่าแล้วก็หลัง
บูอยู่บ้าน ที่เขาสร้างด้วยกันเนี่ย
อืม
บ้านที่พ่อดูแลอยู่ทั้งหมดเนี่ยแหละ
อ่า
ก็อยู่ไม่ให้ไปไหนเพราะว่า ไม่อยากให้หลานออกไปไหน
เออ
อ๋อ
แล้วก็มานอนที่บ้านพ่อด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
แล้วตอนแน็กมันพูดอะไรกับพ่อบ้างที่ยกพานมาขอขมา
ก็มาแค่ขอโทษว่าเขาจะปฏิบัติตัวและจะเป็นพ่อที่ดีที่สุดส่วนเรื่องของความรัก จะเหมือนเดิมไหมจะเป็นครอบครัวเหมือนเดิมไหมอันนั้นให้เขาตัดสินเอาเอง
เพราะว่าเขาบอกว่าถอยคนละก้าวมาอยู่ในสถานะเพื่อน
พ่อไม่อยากฟังคำพูดพวกนี้
อืมอืมอืม
คือ ปฏิบัติก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูกัน
ต้องนานขนาดไหนครับเจ้าแนทถึงปฏิบัติให้พ่อได้กลับมาให้อภัย
เพราะว่าคนเราทุกคนมันมี moment แบบเนี้ยแล้วเราจะสังเกตดูด้วยตาของเราว่าสรุปแล้วคุณจะเดินกันต่อหรือคุณจะอยู่หยุดกันอยู่แค่นี้
อืม
ซึ่งพ่อมีความรู้สึกว่าคู่นี้จริงๆแล้วมันรักกัน
รักกันแบบไหนครับผม
รักกันรักไม่งั้นมันจะได้กันเหรอมันจะมีลูกกันเหรอคนเราอ่ะ
อ่าอ่า
มันไม่ได้ข่มขืน
จบ
อ่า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 
แต่ยังเป็นแบบอยู่ในวัยรุ่นที่ทะเลาะกันอะไรอย่างงี้บ่อย
มันก็ไม่วัยรุ่นแล้วนะลูกมัน30แล้วมันจะวัยรุ่นตรงไหน
หรือว่าแค่
เออ
งอนงอนกันนิดหน่อย
เอองอนงอน
พ่อไม่อยากเดาแต่พ่อคิดว่ามันรักกัน
อ่าอ่า อ่าแล้วเอาไม่งั้นพ่อไม่อยากจะแต่พ่อได้ยินปัญหาของคู่นี้จากคนรอบข้างมันยังไงบ้างครับผม
คือถ้าปัญหารอบข้างก็คือไอ้บูมันชอบงอนน้อยใจ
อ่า
ว่าสามีไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยหวาน
อ่า ไม่ค่อยหวาน เออ
ซึ่งไอ้เน็กมันเป็นคนแบบนั้น
อ่า
เออเป็นคนสไตล์ดิบ
มันพูดกับกูเหมือนเพื่อนมันบางทีอ่ะไอ้พ่อไงอะไรเงี้ย
ก็เลยอยากจะฝากบอกว่ากูมันก็ไม่ได้หวานกับกูเหมือนกัน
ใช่กับกูก็ไม่หวานกับใครก็ไม่หวาน
เออแล้วจริงๆพอพ่อได้คุยกับบูว่ายังไงบ้างครับก่อนที่เขาจะอุ้มหลานออกไปแล้วก่อนที่เขาจะคิดมีความคิดนั้น
ไม่หมายก่อนหน้านั้นไม่เขาโพสต์เลย
อ่าอ่า
ไม่ได้คุยกัน
เขาไม่ได้บอก
ไม่ได้คุยกันเขาไม่ได้บอก
แต่
แล้ว
กับ
ยังไม่ได้คุยกับบูเลยใช่ไหมครับผม
ตอนนี้ค่ะ
หมายถึงว่าตอนไหน
ตอนเนี้ยเนี่ยที่ผ่านมาตอนที่แน็ก
พอหลังจากเกิดเรื่องแล้วพ่อได้คุยกับบูแล้ว
หลังจากเกิดเรื่องแล้วได้คุยแล้ว
ๆ
เขาได้มีระบายหรือเขาได้ยังไงบ้างครับผม
เขารับปากยังไงไหมคะว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอะไรเงี้ยพ่อ
รับปากว่าจะไม่เอาหลานหนีจากปู่แต่ว่าเรื่องการบริหารการจัดการเรื่องความรักก็ยังยืนยันเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เขาได้กันครั้งแรก
อืม
ก็ยังบอกเหมือนเดิมว่าแล้วแต่ลูก
แล้วนี่แล้วพี่นีโน่เป็นตัวกลางในการคอยสอดส่องให้พ่อไหมหรือว่ายังไง
ครับ โอ้ยเจ้านั้นถ้าเดินไม่เหยียบหัวไม่ตีนมันไม่พูดอยู่แล้วไอ้โน่อะ
อ๋
อ๋อ
เงียบ
อ
พี่ชาย
คือเจนเตือนเหยียบหัวไม่ตีนก็แค่โอ้ยแค่นี้
อ่าแสดงว่าพี่เอกชัยกลัวว่าเรื่องมันจะไปกระทบถึงหลานเพราะว่าหลานก็โตวันโตคืน
กำลังโตใช่ใช่คือเอาแหละยอมรับแหละว่าวันนั้น เวลาไลฟ์อาจจะมีคำพูดที่บอกว่า หนูอย่าไปไหนไปไหนไม่ได้ต้องอยู่กับปู่อันนั้นไม่ใช่คำสั่งนะ
อืมอืม
ไม่ใช่คำสั่ง
มันคือคำ
มันก็คือคำ ขอร้องอ่ะ
จากใจเรา
อืม
แต่ว่าพ่ออาจจะเป็นคนพูดเสียงดัง
ความขอ อ๋อก็คือคำขอร้องความห่วงใยความที่รู้สึกว่าอยากให้อยู่ใกล้กัน
คือ ทนไม่ได้ถ้าเห็นหลานลำบากเอาตรงๆ
อืมอืม
แล้วเขาไปอยู่กับใครอ่ะเขาไม่มีใครบัว
อืมอืมอืม
ก็ถึงบอกอยู่นี่ไงว่า รักเขาให้มากๆนะลูกจะรักแบบไหนก็ขอให้รักเขาให้มากๆ
อืมแต่ว่า
พ่อและ
อย่างนี้คิดว่าพ่อจะเป็น
พ่อโอเคใช่ไหมครับถ้าหลังจากนี้ไปเขาสองคนอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นแฟนกัน
แล้วแต่เขาเลยแล้วแต่เขาเลย
แต่หลานต้องอยู่กับพ่อ
อ่า
แต่อาชาย ทุกเลย
อ๋อก็คือจุดหมายก็คือหลานต้องอยู่กับพ่อเท่านั้น
พ่อ
ใช่
ส่วนสองคนจะไปเป็นเพื่อนกันพี่น้องกัน
แต่เขา
ไม่บังคับให้กลับมารักกันก็ได้แล้วแต่
ไม่ บังคับ
พ่อและอย่างที่ชาวเน็ตเขาเอาแบบสงสัยกันว่ากะแปลว่าผู้หญิงจะไปไหนก็ได้แล้วเอาแค่หลานอย่างเดียวเหรออย่างเงี้ยพ่ออยากตอบอะไรคำถามนี้
เพราะว่าคิดกันให้เยอะกันไปแล้ว ชีวิตของคนมันก็ต้องเป็นไลฟ์สไตล์ของใครไหมล่ะ
อ่า
ค่ะ
เราจะไปบังคับอะไรกันได้
อ่า
อ่า
เวลามีปัญหากูไม่ได้เป็นหมอนข้างหรือเป็นพัดลมเป็นเตียงเป็นอะไรกูจะไปรู้เรื่องเหรอแล้วอยู่ยังไง
เออ
ก็คือพ่อไม่อยากให้คิดเผื่อ
ไม่อยากให้คิดเผื่อแต่
เออ
ต้องเลี้ยงหลานดีๆ
เออ
ครับ แล้วการดำเนินงานของวงตอนนี้เจ้าแน็กกินโนอะไรกลับมาแล้วก็ตัวเจ้าบู
ก็ยังปกติเพราะว่าเขาเพิ่งไปทำงานกันมาเห็นเขาก็เล่นหน้าเวทีกันแบบ
ก็
ได้
มันไม่
ปกติ
ปกติเลยเนาะ
เสียงานใช่ไหมครับผมกับการที่เขา
ไม่ เสียไม่ได้ เสียนี้ไม่ยอม
พ่อก็ไม่ยอม
ถ้าเสียงานถ้าเรื่องงานเนี่ยโอ้ไม่ได้เลย
เขาเป็นวงที่พ่อสร้างมา
ไม่ได้เลยโกรธมากด้วยโกรธควันออกหูเลยแหละถ้าเรื่องงานเสียเนี่ย
เขาก็ยังใช้ชีวิตในการทำงานปกติ
ไม่รู้หลังเวทีนั่งกันอยู่ยังไง <laughs> ก็ไม่ได้ไปแต่หน้าเวทีเขาเล่นดี ดูอยู่เล่นดี
โอเคก็ถือว่าไม่กระทบเนาะ
ไม่กระทบไม่ได้
อืม
พ่ออีกเรื่องหนึ่ง
อย่างพ่อจะเป็น พ่อจะแบบลองพยายามเป็นกาวใจอีกสักครั้งแบบให้เขากลับมาแบบเป็นเหมือนเดิมนะคะ
คำที่พ่อบอกว่าบูไม่มีใครนะลูก บูไม่มีพ่อบูเหมือนตัวคนเดียว แล้วบูก็ต้องเลี้ยงลูกด้วย ถ้ารักเขาอยู่แล้วรักเขาให้มากๆจะรักแบบไหนก็ได้นั่นเพราะว่ามันก็คือกาวใจไหม
อืม
แสดงว่าพ่อเชื่อว่าทั้งสองคนลึกๆเขาก็ยังรักกันอยู่
พ่อมั่นใจว่าอันนี้มั่นใจนะ
โอเค
อาจจะผิดก็ได้แต่มั่นใจว่าเดี๋ยวเขาดีกัน
แต่พ่อรักหลานมากกว่า
อันนี้ชัดชัด
ชัดด้วย
อืมชัดเจน
ชัด
พ่ออีกเรื่องหนึ่งนะแน็กโดนโยงข่าว
ชัด
อักษรย่อพระเอกดังตรวจ DNA ลูกแต่ว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆ แล้วแน็กก็โดนแบบว่าโดนคอมเมนต์ด้วยว่าแบบใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่กล้าตอบเลยเพราะว่าไม่รู้เพราะว่าก็เรารู้อีกทีท้องมาแล้ว แล้วก็พามาบอกว่าไอ้บูท้องแล้วพ่อ
แต่ส่วนตัวเราเชื่อว่า
แต่ตอนเอาไปลือฮือกันเนี่ยไม่รู้ไม่นับครั้งด้วยไม่รู้
เออแต่พ่อรู้สึกไงกับข่าวนี้ที่คนโยงมาหาลูกชายเรา
ก็แล้วแต่ลูก แล้วแต่เรื่องของเขา
อืมแต่
แล้ว
แต่เรา
ยิ
กับตัวแม็กกับตัวแน็กเราเชื่อมั่นในลูกเขยคนนี้ขนาด
ไม่เคยมี
ไม่ใช่ลูกเขยเด็กลูกชาย
ลูกชาย
ทำเป็นลูกบุญธรรม
ไม่อยากไปยุ่งเรื่องไม่อยากไปสนใจเรื่องนั้นอ่ะสมมติว่าถ้ามันเป็นจริงอย่างนั้นอีนวลก็ยังเป็นหลานกูอยู่ดี
เออ
เออ เพราะเขาเกิดมาจากคณะพ่อ
ง่ายๆ ใช่
อืม
แต่พ่อก็มั่นใจ
รักแล้ว รักแล้ว
ไม่ว่าจะยังไงกับข่าวใคร
หยิบมาจากข้างทางกูก็จะรักอีนวล
เหมือนที่กูเลี้ยงแน็กมา
เออ
ถูกต้อง
เออก็คือจะเลี้ยงนวลให้ได้
เลี้ยงให้ดีกว่าพ่อมันหลายร้อยเท่าเลย
มีวางแผนให้หลานเราเลยมั้ยเพราะว่าเราเห่อหลานมาก
ไม่เห่อนะก็แค่ดูเรื่องที่เรียนอะไรพวกนี้ก็
โอ้โห
ดูไว้ถึง
ไม่เห่อเรื่องที่เรียนให้
ไหนแล้วคะ
วางแผนยันปริญญาแล้ว
แล้วเรื่อง
ก็คือให้เรียนข้างบ้านก่อนเพราะว่ามันสอนภาษาอังกฤษ
โอ
ในโรงเรียน้
ยอยู่ไกลด้วย
แล้วอยู่ใกล้ใกล้พ่อด้วย ก็ตั้งใจว่าจะไปส่งหลานเอง
เออ
โอ้โห
ไม่เหอะเลย
ไม่ไปส่งลูกแล้ว
ไม่เหอะ
สมบัติทั้งหมดยกให้หลานเลยไหม
ก็
ให้นวลแต่เพียงผู้เดียว
ให้นวลแต่เพียงผู้เดียว
แล้วที่เหลือ
<laughs>
ที่เหลือลูกบุญธรรมลูกอะไรอ่ะ
เออเผื่อพี่นงพี่โน่เขามีแฟนพ่อ
ก็ เดี๋ยวมันก็เกาะลูกมันกินเองแหละ
อ้าวเหรอส่วนเราก็คืออยากให้หลานมาอยู่กับเราเกาะกับเรา
ใช่ใช่
เออ
เดี๋ยวจะไปทำแหวนทำสร้อยทำอะไรไว้หลายๆวง
เออ
เพราะเวลาใครอีนวลมาก็จะแจกอีนวลมาก็จะแจก
โอ้
เลิศเลิศเลิศ
ลูก
มันจะได้มาหาปู่บ่อยๆ
อ๋อก็คือซื้อใจอย่างนี้เลยเออ
พูดเล่นพูดเล่น
คุณเล่นคุณเล่นโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ